สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.3 ค่ะ เป็นเรื่องประเภทของข้อมูลนะคะ เอาละค่ะ เราไปเริ่มที่ข้อ 1 กันเลยละกันเนาะ ข้อ 1 นะคะ เขาก็จะให้สถานการณ์มาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราไปอ่านตรงที่โจทย์ถามก่อนละกันนะคะ โจทย์บอกว่าจงพิจารณาข้อมูลที่ได้จากการวิจัยข้างต้นค่ะ ว่าเป็นข้อมูลปฐมภูมิ หรือข้อมูลทุติยภูมินะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเราก็นึกออกแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าข้อมูลปฐมภูมิกับทุติยภูมิเนี่ยเราก็ต้องดูว่าการเก็บข้อมูลของเขาเก็บมาจากแหล่งข้อมูลใดนะคะ เพราะฉะนั้นลองไปอ่านตัวสถานการณ์เนาะเขาบอกว่าเขาต้องการจะวิจัยค่ะ เกี่ยวกับพฤติกรรมและปัจจัยทำนายพฤติกรรมการป้องกันโรคความดันเลือดสูงในกลุ่มประชาชนที่มีภาวะก่อนเป็นโรคความดันเลือดสูงค่ะ คราวนี้เราก็ลองไปอ่านดูค่ะ เขาเก็บตัวอย่างยังไงนะ นี่ไงคะ เขาบอกว่าตัวอย่างที่ใช้ศึกษาก็คือประชากรจำนวน 250 คนค่ะ ซึ่งเขาใช้วิธีการตัวอย่างที่ใช้ศึกษาหมายความว่าไปเก็บตัวอย่างมานั่นเอง แล้วเขาก็อธิบายต่อค่ะว่าเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะ ประกอบด้วยแบบสอบถามบลาบลาเห็นไหมคะ แบบสอบถามหลายอย่างเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการพิจารณาว่าข้อมูลที่ได้นี้เป็นข้อมูลปฐมภูมิหรือทุติยภูมิ ชัดเจนเลยใช่ไหมล่ะคะ ว่าเป็นข้อมูลที่มาจากการไปเก็บมาจากตัวอย่าง เพราะฉะนั้นข้อมูลข้อนี้ก็ต้องเป็นข้อมูลปฐมภูมินั่นเองค่ะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ข้อ 2 ค่ะ เขาให้สถานการณ์มานะคะ เป็นโรงงานผลิตอาหารสำเร็จรูปค่ะ แล้วเด็กๆคะ เขาบอกมาเลยว่าใช้ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติตามตารางนี้นะคะ ว่าจะวางแผนการผลิตอาหาร ว่าจะปรุงด้วยวิธีใดนะคะ ซึ่งเขาบอกมาอยู่แล้วค่ะว่าเป็นข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ แสดงว่าเก็บมาเองไหมล่ะคะไม่ใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นข้อมูลข้อนี้ก็ต้องตอบเป็นข้อมูลทุติยภูมินั่นเองค่ะ ถูกต้องนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูข้อ 3 กันเลยละกันเนาะ จงพิจารณาว่าหากต้องการเก็บข้อมูลต่อไปนี้ค่ะ ควรจะใช้ข้อมูลอนุกรมเวลา หรือข้อมูลตัดขวางนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ว่าที่นายกรัฐมนตรีในดวงใจของคนไทย พุทธศักราช 2566 ควรจะใช้ข้อมูลอนุกรมเวลาหรือข้อมูลตัดขวางคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต้องเป็นข้อมูลตัดขวางนะคะ เพราะอะไรเหรอคะ เพราะว่าข้อมูลตัดขวางเป็นการเก็บข้อมูลณเวลาใดเวลาหนึ่ง ซึ่งเราจะเก็บที่ปีพ.ศ. 2566 นั่นเองค่ะ เราไปดูข้อ 2 กันค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ความหนาแน่นของประชากรต่อพื้นที่ในภาคเหนือจะเป็นข้อมูลอนุกรมเวลาหรือตัดขวางคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต้องเป็นข้อมูลตัดขวางนะคะสำหรับข้อนี้ ข้อ 3 บอกว่าราคาทองคำในตลาดโลกระหว่างพ.ศ. 2550 ถึงพ.ศ. 2562 ค่ะ จะเป็นอนุกรมเวลาหรือตัดขวางคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เป็นข้อมูลอนุกรมเวลานะคะ เพราะว่าเขาเก็บข้อมูลเป็นช่วงเวลาเห็นไหมคะ ไม่ได้เก็บแค่ตรงจุดใดจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะต้องตอบว่าเป็นอนุกรมเวลาค่ะ เอาละค่ะ เราก็มาจนถึง ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 4 ค่ะ จงพิจารณาว่าข้อมูลต่อไปนี้เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ หรือข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ เรามาดูกันที่ข้อ 1 เลยละกันนะคะ คะแนนสอบวิชาภาษาอังกฤษค่ะ อุ๊ยดีใจจังเลย คะแนนสอบก็ต้องเป็นตัวเลข ตอบว่าข้อมูลเชิงปริมาณเลยดีไหมคะ ไม่ค่ะ เด็กๆจะต้องอ่านต่อค่ะ เขาบอกว่าโดยมีการแบ่งระดับคะแนนนะ เป็นสูงกลางต่ำด้วยอ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่น่าจะเป็นข้อมูลเชิงปริมาณแล้วล่ะค่ะ ต้องตอบเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อ 2 นะคะจำนวนผู้โดยสารที่ใช้รถประจำทางในแต่ละวันค่ะ เขาก็บอกชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่าเป็นจำนวนผู้โดยสาร แสดงว่าข้อนี้ก็ต้องเป็นตัวเลขเนาะเปรียบเทียบกันได้ว่าจำนวนผู้โดยสารวันไหนมีมากมีน้อย ดังนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบว่าเป็นข้อมูลเชิงปริมาณนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะทำแบบฝึกหัดได้ถูกหมดทุกข้อเลยนะคะ ใครกลับไปทบทวนด้วยคลิปนี้แล้วขอให้ปังขอให้ได้คะแนนดีๆเลยนะคะ ขอให้ได้เกรด 4ทุกคนค่ะ